ข้า ราชันสิบหน้าแห่งกรุงลงกา น่าเบื่อที่ข้าต้องมาสู้อยู่กับพวกลิงกัง ลิงอย่างพวกเจ้ากล้าต่อกรกับข้าเฮ้อ น่าขำสิ้นดี มีแต่พวกลิง ลิงทั้งฝูงก็หนีไม่พ้นมือข้า ยักษากัมปนาทเพียงก้าวเดียวก็พาเจ้าลงสู่ความมืดได้ ข้าประกาศศึกด้วยซากศัตรู มหาราชันยักษ์จุติฤทธิ์ข้ากลับคืน ร่างนี้ไร้เทียมทาน สยบใต้เท้าข้า นี่แหละความสิ้นหวัง ย้ายมาอยู่กับข้าสิ แล้วเจ้าจะได้สัมผัสชัยชนะตามที่เจ้าต้องการ กล่าวแห่งราชันยักษ์ นี่หาใช่พลังทั้งหมดของข้า พลังของข้าไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะเข้าใจได้ สยบใต้เท้าข้า จะแห่กันเข้ามาอีกกี่ตัวก็จบเหมือนเดิม <laughs> ข้าไม่เคยดับสิ้น ยืนเหนือพิภพผู้ใดกล้าต้านข้าได้ สิบพักก้องภพนี่แหละความสิ้นหวัง